เออพี่น้อง ก้อยเห็ดไข่เด้อพี่น้องเคยกินบ่
เก็บมาหลายบ่มีแนวสิเฮ็ดกินก้อยล่ะ
เอาส่วนมาสด
โพดหลายโพดหลาย ก้อยเห็ดไข่มีแต่ตุ่มงามๆพี่น้องเอ้ยพี่สาวเรา ไต่มาเมื่อคืนนี่
จังซี่เลยครับพี่น้อง จังซี่เลย
สุดยอด
สดกระหน่าบ่าวเตือง นี่
คนหาเห็ดเก่งที่สุดในโลกแต่ว่าบ่กินเห็ด
เป็นคนที่แปลกประหลาดนะครับ หาเห็ดเก่งที่สุดเพิ่นนี่ แต่ว่าไม่กินเห็ดครับ <laughs> หาเห็ดแต่บ่กินเห็ดครับ
ยังว่าบ่บ้ากับบวมบ่ยังว่า
นี่ครับ โอ้ยสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย มีแต่ดอกจุ่ม
เห็ดไข่แม่ปิ๊กกับอันตะเพ่งหามาเมื่อคืนล่ะ กระเป๋าตึง
มันแซ่บครับเด้อพี่น้องเอ้ย บักแข้งใส่ครับบัดนี้บักแข้ง อืม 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 อืม
เห็ดเฮาเห็ดเฮาว่าซั่นบ่แม่นไข่เห็ดเฮา
ซุ่มเก็บมาเมื่อคืนนี่ได้ของพี่กับของเจ้าเลือกเอาแตะดอกจุ่ม
ไปสัมผัสตะเพ็งสายหลอกมันเพิ่นสิแซ่บบ่ อ๋อตะเพ็งสายหลอกมันกำลังลองนะครับ
ตุยอยู่
ดอกละคำนะครับ
ดอกละคำครับมาดอกพี่น้อง
บวเป็นไงครับ ปวดครับแซ่บ
หาเองกินเอง
หาเองกินเองดอกละคำคำละดอกครับ
ครับบ่ได้ว่าคือคนละคนหาแล้วบ่กิน
มันบ่เต็มบาท
นี่ครับ มักหาครับ แต่บ่มักกินครับเพิ่นนี่ คำประเภทหานี่เบิดคืนก็ได้ครับ นี่ เมนูนี่ก็บ่ใครมีผู้เฮ็ดนะครับ นี่ครับผู้เฮ็ดผู้แรก แม่ปิ๊กนี่แหละครับ <laughs> ก้อยให้กินครับ สุดยอดแล้วครับแซ่บบ่ ยกปัวอย่างเดียว
แล้วสิตำส้มให้กินมานะ
มันต้องกินกับนี่ครับบักแข้งนี่นี่ครับบักแข้งนี่แซ่บครับ กินใส่กับบักแข้งนี่ครับพี่น้องนี่ โอ้ยบักแข้งส่วนหลายปันสิเหีย <laughs> พี่น้องเอ้ย บ่เคยกินจักเทื่อ
จำบ่ต้องแตกยำกรุบๆเลย
ครับ บ่ต้องตำแหลกๆครับ เอาเป็นดอกเลย เคลื่อนว่าก้อย เป็นดอกเป็นดอกเลยครับพี่น้อง สุดยอดเลย บักแข้งผักกระถินนะครับ หมากกระถินนะครับ
ของในบ้านเฮานั่นเลย
กินกับนี่ครับ มันสิแตกใส่กันป๊อแปะป๊อแปะเลยครับ เวลาเฮาหยำ แต่ว่าให้บ่าวต้องกินคำละ 100 แล้วก็บ่กินนะครับ <laughs> แต่ว่าบ่เพื่อนหาบ่มีผู้ใดทอหรอกครับเนาะ <laughs> หาเห็ดหมานกว่าหมู่ครับ เป็นคนที่แปลกที่สุดนะครับ ชอบหาเห็ดแต่ไม่กินเห็ด นะครับ พี่น้องขอกินข้าวกันนะครับเด้อ